อ่ะ ลองดูครับ มิตซูแม็ก ปั๊มบาดาล DC AC DC 1,500 วัตต์ ดูการออกครับ 2 นิ้วเต็มแน่น พุ่งออกมาขนาดนี้เลยครับ กำลังไม่มีตก อันนู้นก็ตู้ควบคุม อันนี้ก็แผงครับ อัพเซล ของช่างชัย รับประกัน ตัวนี้ใช้3แผงก็พอนะครับ แต่ที่เราใส่4แผง เพื่อว่าตอนอากาศมันครึ้มอะไรมันจะช่วยเราได้เยอะ นี่ครับ แผงช่างชัยรับประกัน แผงอัพเซลดีมากครับ ลองดูเนาะ การติดตั้ง ออกดีมาก น้ำแรงมาก นี่ครับ ระบบ กำลังไม่มีตกครับ ลองดูเนาะ สารละอองดาว การค้า ติดต่อช่างชัยติดตั้ง โอเคครับ สวัสดีครับ